สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันครับ Forward เวอร์ชันเบราว์เซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรมากมาย สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ขอบคุณครับ โอเค เกมนี้เป็นเกมสไตล์ roguelite แล้วก็เป็นเกมการ์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ โอเค มันเลือกได้ตัวเดียวอยู่ละ โอเค วิธีเล่นเล่นง่ายๆนะครับ ก็คือเราเนี่ย จะเลือกการ์ดได้3ใบล่างครับ แล้วก็พอเราเลือกเสร็จใบบนก็จะถัดลงมา แต่ถ้าเราไปแล้วเจอ monster เนี่ย monster ก็จะโจมตีเราก่อนนะครับ แบบนี้ครับ โอเค แล้วเราก็จะต้องขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอเคอ่ะเก็บเงิน เก็บโล่ โล่โอเค เก็บ item ไปเรื่อยๆ อันนี้เราเข้ามาเก็บ ของนะครับ เก็บของใน chest นะครับ โอเค School insert value of monster โอเค เดี๋ยวเราลองอันนี้ดีกว่า เอาโล่เนาะ โอเคต้องสู้มอนครับ เพิ่มโล่ใหม่ โอเค เอาแครอทดีกว่า เพิ่มแครอทเป็น2โอเค สู้กับมอน นี่เราโดนโจมตีเต็มๆนะครับ โอเค Enchant Land โอเค ไปไหนดี ไปไหนดี ไปป่าถ้ำหรือว่า ดินแดนที่ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค ไปตรงนี้ดีกว่า อ่ะ โล่ใหม่ โล่บวก8ครับ เฮ้ย ดาบ อ๋อ monster นึกว่าดาบใหม่ โอเค ไข่ของ monster นะครับ โอเค ถ้าเราเดินทางสายกลางเนี่ย อย่างน้อยเราเลือกได้3ใบนะครับ โอเค ฟอสซิล โอเค ผมอยากลองอย่างหนึ่งเหมือนกัน ลองข้ามว่าจะข้ามได้หรือเปล่านะครับ โอเค ไม่ได้นะครับ โอเค เพิ่มเลือดดีกว่า หลังๆนี่เหมือนจะเป็นไฟบังคับนะครับ โอเค อันนี้สบายหน่อย อ่ะ เพิ่มโล่ เพิ่มโล่ เพิ่มโล่ครับ อันนี้อะไร ป้องกันการตาย1ครั้งอ๋อ ดีเนาะอันนี้ เฮ้ยนี่จะมีตัวโจมตี8เราไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับโอเคไปนี้เดี๋ยวเราไปเก็บ สมบัตินะครับไปเก็บเชสโอเค โอ้อันนี้ทำให้การ์ดเพิ่มเลือดเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ เพิ่มโล Legendary Shield เก็บโล่โอเคสบายสบาย มันจะหักโล่เราก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆสบายสบาย ตีไปยาวๆครับเรามีโล่เราเยอะ ได้เวลาสู้บอสแล้วครับ โอเคยังไหว โอเคเราไปป่าครับ เพิ่มโล่ โอเคพอดีเลยนะครับ วันนี้เริ่มแบบ โอเคอันนี้ เท่ากับเลือดเราเหลือ3โอเคไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เราไปเก็บเชสดีกว่าโอ้โห7เลย โอเคไม่เป็นไรครับของในกล่องมันต้องมีดีบ้างโอ้โห เสียเลือด1เมื่อเก็บ การ์ดเกี่ยวกับทองนะครับการ์ดเงินการ์ดทอง อันนี้เพิ่มเลือดเพิ่มหลอดเลือดเฮ้ยน่าสน Earn 3 gold when you attack monster Earn 3 gold อันนี้ก็น่าสน อ่ะเพิ่มเลือดก่อนดีกว่าเราเน้นอยู่ยาวครับ โอเค เอาสบายสบายครับไม่เสี่ยง โอเค นี้ Abyss โอเคไปเก็บ chest Health Point บวก6โอเคไป เก็บโล่โอ้โห อันนี้เอาเราตี monster ดีกว่า นี่โจมตีแรงมากครับตัวนี้ คาเคน อันนี้ดีกว่า อย่างน้อยมันหักลบกัน ยังคุ้มอยู่ นี่โดนแรงอยู่นะครับ เพิ่มเลือดรัวๆครับ ยังไหวยังไหว โอ้โหนี่โดนแรงอยู่นะครับ เพิ่มโล่อ่ะเดี๋ยวเราไปสู้กับบอส monster deal you 13 damage โอเคเราโจมตีก่อน Underworld โอเคมา การ์ดดีไซน์สวยมากเลยนะครับผมชอบงานกราฟิกเขามากเลย ตอนนี้ บวกเลือดดีกว่า บวกเลือด2กับเกาะ6อ่ะเกาะ6ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเชส บางครั้งฮิวเมื่อคุณได้รับการ์ดทองอันนี้น่าสนนะครับ Earn 4 point when you attack โอเคอันนี้ดีกว่า ถ้ารับการ์ดทองเนี่ยก็ดีนะครับ บางครั้งฮิวนะครับ อ๋อคุ้มอยู่อันนี้ ใช้ได้เลยครับ อันนี้อะไร เพิ่มเกาะ5ถ้าเกิดสู้ด้วยเลือด1ก็ยังไม่จำเป็นนะครับ สบายสบาย โอเค อ่ะรันใหม่ครับ เล่นชิวๆมากเลยเกมนี้ค่อนข้างสนุกค่อนข้างเพลินนะครับ อ่ะเก็บ chest Gain shield ได้รับ1เมื่อ ได้รับโล่1ต่อการต่อสู้ ฟอสซิล เอ๊ะอันนี้ ไม่รู้มันโจมตีกันเองหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ โอกาสที่จะ loot poison after monster attack อ๋ออันนี้ใช้ได้ <coughs> โอเค เรายังไม่ได้มีอะไรจำเป็นเท่าไหร่ เราไม่โลภนะครับสบายๆ Monster Scale มีโอกาสจะได้ รับโล่ หลังจากที่ monster โจมตี อันนี้การ์ดฮิวจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ลองเล่นอันนี้ดีกว่า เฮ้ย อันนี้ การ์ดโล่ Shiny Shield แต่ลด อ๋อ ลดการเกิด monster อ่ะ ลองดู ได้ Golden Chest ด้วยครับ ใกล้ๆ โอเค เฮ้ย บางอย่างเขาก็เก็บได้ครั้งเดียวนะครับ Monster does not attack when value of your health is Monster จะไม่ตีถ้าเกิดเลือดเต็มหรือเปล่า Monster Eye ลด your field of view ลองอันนี้ Omelette insert your max health โอเค การ์ดทองครับ Curse Shield โอเค อันนี้ไม่รู้ยังไงนะครับ โอเค ลองเล่นไปก่อน คือมันเหมือนจะทำให้เลือดเราเหลือหนึ่งเหรอ Gain 5 ชีวิต you fight with one health อ๋อ มันจะ combo กัน อ้าว ไม่น่าเก็บ Curse Shield เลยครับ โอเค เอาใหม่ run ใหม่ โอเค วันนี้เราจะ run แบบ ไม่มี มีสติมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ไม่มีสติ โอเค มา อ๋อ โอเค สุ่ม อะไรครับ เอาอะไร Double Value of Nego Card you take อ๋อ เพิ่มตังค์เป็น2เท่า Give you go map อ๋อ ได้ map โอเค ลองดูการ์ด map นะครับ โอเค เราเล่นแบบ safe safe ก่อน อันนี้ค่อนข้างตึงมือนะครับ monster เยอะอยู่ โอเคอันนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะด้วย <laughs> ลดแค่หนึ่ง โอเค ถ้าเราตีก่อนโอเคท่านี้ดีกว่า โอ้โดนเบิ้ลๆเลย โอเคเน้นเลือดเน้นเลือด เน้นอยู่รอดนะครับเน้นโดน เน้นการอยู่รอดยาวๆโอเค ไปให้เขาตีเล่นๆ ไปครับอะไร เปิ้ลดิสโต10เลือด10 any level โอเคยังไม่เท่าไหร่แต่นี้ โอเค มันจะเพิ่มเลือดทีละ1ตลอดนะครับอันนี้ ดีมากๆโอเค เฮ้ยเนื้อเน่า ลด เก็บทำไมก่อน เลือดเหลือ4โอเค เก็บตังค์ ดีกว่าไม่เป็นไรเลือดเราได้เรื่อยๆครับ ดีนะมาทางนี้ Visible Code นะครับ อ่ะเติมโล่ อ่ะไปอาบิส โอ้โหเริ่มแบบ damage เยอะๆครับ monster โอเคมา ไปเก็บ chest ครับ โอ้ตังเยอะเนาะเก็บตังดีกว่า ไป Underworld โอ้ พลาดดูพลาดไปนิดหนึ่งครับ โอเค อ่ะลองไปดู อ๋อ42โก อ่ะลองเล่นตัวใหม่ อ๋อมันจะมี skill ติดตัวไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ Golden Chest โอเค เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เราสู้แบบชิวๆครับ โอเคเก็บเลือด โอเคไม่คุ้ม อ๋อเสียดาย Golden Chest เหลือเลือด3ละ โอเคเราต้องเล่นใจเย็นหน่อยครับรอบนี้8กับ1โอเค1พอ อ่ะแล้วไปเก็บโล่ ไปนี่ดีกว่า อันนี้ก็หนักเหมือนกันครับ เหลือเลือด1โอเค เรียบร้อยCasted Shield the value of shield can be เรียบร้อยครับ อ่ะขออีกครั้งขออีกครั้ง มา โอเคเน้นโล่เน้นโล่8กับ1เสียดายแอปเปิลมากเลย โอเคไม่เป็นไรครับ แครอทดีกว่า ลดเกราะแต่ว่าเพิ่มสปอนดีขึ้น สรุปว่าดีหรือไม่ดี โอ้ย Golden Chest เดี๋ยวนะ Ruby อ๋อ อันนี้ดีกว่า Ruby ดีกว่า รู้สึกเลือดเราจะเพิ่มค่อนข้างน้อยนะครับ หลอดเลือดเราน้อยไปหน่อย โอเคเก็บเงิน โอเค ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ได้โล่ไหม โอเค เอา <laughs> อันเนี้ยดีสุด การ์ดอื่นไม่ค่อยคุ้มนะครับ เอาไปเอาโล่ครับ อันนี้มีแล้ว Monster Eye เรียบร้อย อาชีพนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ โอเค กลับอาชีพเดิมนะครับ อ่ะ โล่ก่อนเลย โล่ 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 อันนี้อ่ะ วิทาลิตี้ แหวน ชิวจะฮิวยู แต่ไม่สามารถใส่โล่ได้ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มครับ เลือดเราไม่ได้เยอะ แต่โล่เราสามารถ มีเท่าไหร่ก็ได้ โอเคตัง8เพิ่มเลือด เลือดจำเป็นนะครับ แล้วก็โล่จำเป็นด้วย อันนี้จะเพิ่มโล่ตลอด เพิ่มเลือดก่อนครับ โอเค ไปเอาโล่ก่อน เรียบร้อย โอเคครับผม ใครอยากจะไปลองก็ได้นะครับ ใครอยากมาลองเล่นก็ มาลองได้ เกมชื่อ Forward นะครับ ตอนนี้เขามีเวอร์ชั่นเต็มใน Steam แล้วนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นหน้าเว็บนะครับ แต่ก็สนุกเหมือนกันนะครับ สนุกไม่ต่างกันเลย สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ปลดล็อกตัวใหม่ได้พอดีเลย จะรอบหน้านะครับมาเล่น